อุ้ยปลาอะไรเนี่ย ตัวเบ็ดเกี่ยวเม็ดโฟมครับ
ตื่นนอนตี 3ตี 4วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผอบอว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโดดเราพร้อมลุย ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกัน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ สวัสดี FC ช่องแมวกินปลา Channel ทุกท่านนะครับ และสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ช่องผมอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผม พาเพื่อนนะครับ มาหมายแถวบ้านนะครับ คือไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะครับ มาประมาณ 5-6 กิโลครับ หมายนี้ก็คือคลองสามคลองหลวง 13/9 นะครับผม เป็นพวกปลานิลปลาตะเพียน ก็ เหยื่อที่ผมใช้นะครับ ผมก็ ยังใช้เหยื่อ ตกปลาลุงเล็กนะครับผม เหมือนเช่นเคยนะครับ เหมือนทริปที่แล้วนะฮะ ก็น้าเอกเขาให้มาเหยื่อก็ยังเหลือ ผมก็ เอามาใช้ตกอีกทริปหนึ่งนะครับ ก็ฝากเหยื่อลุงเล็กไว้ด้วยนะครับ แถวคลองสามคลองสี่คลองห้าเนี่ย ถ้าปลานิลนะครับ เหยื่อของลุงเล็กเขา ผมรู้สึกว่า กินดีนะครับ แล้วก็หลายๆช่อง YouTube ก็ใช้กันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาติดตามรับชมครับ วันนี้ผมจะได้ ปลาตะเพียนปลานิลที่ผม ต้องการหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับผม ตัวเบ็ดเกี่ยวเม็ดโฟมครับ ตะกร้อจิ๋วนะฮะวันนี้ที่ใช้นะครับ อุ้ยปลาอะไรเนี่ย โอ้หลุด เพื่อนๆไม่รู้ปลาอะไรครับกินคันกระดกเลยนะครับ เบ็ดก็ไม่ง้างนะครับ มันน่าจะเอาไปมุด ท่อนไม้หรืออะไรสักอย่างครับผมงัดแล้วมันก็หลุดไปเลยครับผม โอ้โหปลาอะไรไม่รู้ครับ เอาเนี้ย มาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วมาแล้ว หนึ่งแต้มครับ เอาอีกแล้วเพื่อนๆเอาอีกแล้ว นี่ครับผมปลานิลนะฮะที่ตามหามาแล้วนะครับผมหนึ่งแต้มนะครับสำหรับปลานิลนะฮะ ตัวสวยเลยครับตัวนี้ ตะเพียนอีกแต้มหนึ่งครับ กระแห่ทองก็มานะครับ
ตื่นนอนตีสามตีสี่ วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผอบอว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโดดเราพร้อมลุย ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่ ช่อนชะโดกระสูบใสดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป ขับรถลัดล้อตามคลองกับเพื่อนพ้อง
ปลานิลครับปลานิล นี่เพื่อนๆตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ สวยงามครับตัวนี้โทฟี่เลยนะฮะ สำเร็จสำเร็จครับ วันนี้ผมมาตกปลาเนี่ยผมมาช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้านอนนะครับเพราะว่าออกกะดึกมา ง่วงมากนะครับ ก็เลย ลองมาตกช่วงบ่ายดูบ้างนะครับวันนี้มา เตรียมของอะไรเนี่ยก็ ออกจากบ้านประมาณบ่ายสามกว่าๆนะครับมาถึงตรงนี้ก็ ขี่หาหมายวนอยู่ 2-3 รอบนะครับ ปลาขึ้นตรงนั้นตัวใหญ่เลย ก็มาถึงหมายตรงเนี้ยประมาณ4 โมงเย็น ก็ตอนนี้ตกมา ถึง5 โมงเย็นกับอีก40 นาทีนะครับตอนนี้ก็เกือบ2 ชั่วโมงแล้ว ก็ได้ปลานิลไป2 ตัวนะครับแล้วก็ตะเพียนอีก 5-6 ตัว ก็ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ หมายตรงนี้นะฮะ ของสามคลองหลวงครับ 13/9 นะครับตรงนี้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะเป็นต้นโพ แล้วก็มีต้น ไม่รู้ต้นอะไรครับมีดอกสีเหลืองๆนะครับ ก็ จอดรถแล้วก็บังเงาก็โอเคฮะก็ไม่ร้อนมากสำหรับหมายตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวประมาณสัก6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับก็ จะกลับแล้วอีกประมาณ40 นาที ส่วนสภาพน้ำวันนี้ก็น้ำไหลไม่แรงมากครับเอื่อยๆ แต่ว่าไม่ขุ่นนะครับวันนี้ น้ำดีเลยนะฮะ ก็ขับรถมาเนี่ย ก็เห็นเพื่อนๆน้าๆนักตกปลา หลายท่านมาเหมือนกันนะครับที่ตก อยู่แถวนี้นะบริเวณนี้นะครับ แต่ที่ผมมาเนี่ยผมก็ พยายามหาตรงที่ไม่ค่อยมีผู้คนนะครับก็ฝากเพื่อนๆที่ออกหมายก็ รักษาสุขภาพเว้นระยะห่างด้วยนะครับโควิดกำลังแรง ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวมาติดตามอีกสัก40 นาทีนะครับว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยว ต้องกลับแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานปลาวันนี้หน่อยนะครับกับเวลา2 ชั่วโมง จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ฮะ ก็ ปลานิล2 ตัวนะครับแล้วก็ปลาตะเพียนอีก5-6 ตัวนะครับ โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ครับผม ปลานิลตัวที่สวยนะครับแล้วก็ ปลาตะเพียนอีก5-6 ตัวนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ ก็ ต้องจากกันเพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวทริปหน้าผมจะพาไปตกปลาที่ไหนอีกนะครับก็ ขอติดตามผลงานกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หมายวันนี้